เมื่อกิฟต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างดาวเป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน Mini World CREATA สถานที่ที่ไม่คุ้นเคย สิ่งต่างๆที่กิฟได้มาค้นพบ ตลอด หนึ่งร้อย วันนี้กิฟจะใช้ชีวิตแบบไหน ไปรับชมกันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศปลอดโปร่ง วันนี้เหมาะแก่การเริ่มสร้างบ้านเป็นอย่างยิ่ง กิฟเริ่มจากเอาทรายไปสกัดเป็นผง แล้วก็เอาไปเผาทำเป็นกระจก จากนั้นกิฟก็รีบมาเตรียมไม้เตรียมหินสำหรับใช้ในการประกอบส่วนของบ้าน พอเตรียมเสร็จเท่านั้นแหละ ฝนก็เทลงมา ให้ตายเถอะ เกินปุยมุ้ย กิฟเลือกใช้บล็อกหินขาวๆที่ไปขโมยมาจากวิหารเทพเจ้า ธีมบ้านที่กิฟเล็งไว้กะจะทำเป็นบ้านแนวสไตล์โมเดิร์นนะคะ กะว่าไม่ต้องใหญ่มากขนาดประมาณพอดีพอดีก็น่าจะโอเค แต่ถ้าจะใช้สีขาวทั้งหลังมันจะจืดไป กิฟก็เลยต้องเสริมมิติ ด้วยการใช้ไม้สีน้ำตาลเข้มๆเอามาเป็นตัวเบรก และที่แน่นอนกิฟชอบบ้านสองชั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องทำบันไดทางขึ้น ได้โครงบ้านคร่าวๆแล้วกิฟก็ทำการขุดพื้นออกเพื่อเตรียมทำพื้นใหม่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้สิอากาศแจ่มใสที่แท้จริง กิฟมาลุยงานในส่วนของการเสริมส่วนประกอบรอบๆนอกบ้าน ได้ชื่อว่าจะทำธีมโมเดิร์น ตัวบ้านก็ต้องมีมิติ ดูแล้วรู้สึกทันสมัย จากนั้นกิฟก็มาปูพื้นข้างในด้วยไม้หยำฉาแดงที่ craft เป็นลายแบบนี้อะนะ ที่มันช้าไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าไม้กิฟมีจำกัด กิฟก็เลยต้องคำนวณให้ดีๆ กลัวว่าจะ craft เกิน มาเสียเวลาก็ต้องวิ่ง craft ไป craft มานี่แหละ วันที่ ยี่สิบแปด กิฟมาเริ่มทำในส่วนของหลังคาชั้นหนึ่ง หรือก็คือพื้นชั้นสอง บอกเลยค่ะว่าหินที่ขโมยมาจากวิหารเทวดานี่ถูกใจกิฟมากๆ กิฟวางเสาแล้วก็กำหนดกำแพงที่จะเอาไว้ให้เป็นห้องในส่วนของชั้นสอง วันที่ ยี่สิบเก้า บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แถมยังมีแขกไม่ได้รับเชิญแวะมาทักทายกิฟอีก ถึงแม้ตอนนี้เขาจะหลับอยู่ก็เถอะนะ แต่ว่ากิฟไม่สนใจแขกหรอกค่ะ กิฟเอาเตาเผาไปวาง เอ่อ ใต้ก้นแขก ตรงนี้กิฟกะว่าจะทำเป็นครัวนะคะ จากนั้นกิฟก็ออกเดินทางกะว่าจะไปหาไม้แดงหยำฉา แล้วก็วิหารเทวดาอีกรอบ ที่ต้องหยุดทำบ้านกระทันหันไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ เพราะว่าของมันหมดอ่ะ กิฟทำการไต่น้ำปีนขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้า แล้วกิฟก็ได้เจออืมพญาไก่ยักษ์สีแดง กิฟไม่รู้นะคะว่าชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรอ่ะ แต่กิฟขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน เป็นครั้งแรกที่กิฟได้เจอไก่หน้าตาแบบนี้ กิฟไม่รู้ว่าถ้าตีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเขาจะตีกิฟกลับมาไหมหรือเขาจะเกิดมาอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกิฟขอไม่ฆ่าเขาก็แล้วกันนะคะ กิฟแวะมาซื้อเกราะเพชรจากพ่อค้า แล้วก็ต้อง stun ค่ะ เพราะว่าพอดูดีๆแล้ว กิฟปีนขึ้นมาผิดเกาะ เกาะนี้มันไม่มีวิหารเทวดาน่ะ มันอยู่เกาะข้างๆโน่น ช่วยไม่ได้ค่ะ กิฟก็เลยต้องขุดดิน แล้วก็ต่อทางข้ามไป พอข้ามมาได้ปุ๊บ กิฟก็ทำการขุดวิหารทันทีเลยค่ะ ขุดจนหมดก็ยังไม่เช้า กิฟก็เลยมาขุดแร่ไทเทเนียมกลับบ้าน มีผู้คนจากดาวโลกส่งข้อความมาบอกกิฟว่าไทเทเนียมเนี่ยมันดีพอๆกับเพชรเลยนะ เพราะฉะนั้นขุดไปแล้วก็เอาไป craft เป็นอุปกรณ์แทนอุปกรณ์ที่กิฟใช้อยู่ตอนนี้จะดีกว่า วันที่ สามสิบ ฝนยังคงตกอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง กิฟค่อยๆวางดินต่อทางเชื่อมไปยังอีกเกาะหนึ่ง ซึ่งจากจุดที่กิฟยืนอยู่ตรงนี้ กิฟเห็นวิหารเทพสองวิหารอยู่ติดๆกันด้วย เอาจริงๆกิฟเริ่มจะงงแล้ว สรุปวิหารเทพมันหายากจริงๆหรือเปล่า หรือว่ากิฟดวงดีสุดๆแบบอภิมหาโคตรดวงดีอะไรงี้เหรอ เพราะว่ากิฟอ่านข้อความของผู้คนจากดาวโลก เขาบอกว่าวิหารเทพมันค่อนข้างหายากเลยล่ะ เอาเถอะจะยังไงก็ช่าง ในเมื่อเจอแล้วก็ต้องแวะค่ะ ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งก็มีรังผึ้งด้วย กิฟก็เลย ตีแล้วจะมีผึ้งออกมาเหมือน อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ติดพิษ ติดพิษนี่หว่า เอออะเออ เรียบร้อยเลยค่ะ สู่ขีดตามคาด เอาเป็นว่ากิ๊บมาขุดไทเทเนียมดีกว่า ซึ่งเกาะเนี้ยมีเยอะมากๆ ขุดเสร็จกิ๊บก็มาคุยกับคุณเทวดา ซึ่งเขาขายแกนพลังงาน แถมยังขายถูกมากๆด้วย หนึ่งดาวได้ตั้งสามก้อนแน่สำหรับคนที่ไม่รู้แกนพลังงานนี้เอาไว้ใช้เป็นพลังงานให้กับตัวส่งสัญญาณของสถานีดวงดาวนะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าเราไปเจอสถานีดวงดาวที่อื่น แล้วเราใส่แกนพลังงานเอาไว้ เราก็จะสามารถวาร์ปมาที่นั่นเมื่อไหร่ก็ได้ และในกล่องสมบัติก็ยังมีชิ้นส่วนของแกนพลังงานอีก แล้วกิ๊บก็เดินไปขุดไทเทเนียมกะว่าจะขุดให้หมดไม่ให้เหลือเลย ขุดยาวๆจนพระอาทิตย์ตกดิน กิ๊บก็เดินมาเปิดกล่องที่อีกวิหารหนึ่งโอ้โห เดจาวูปะเนี่ย ของคล้ายๆกล่องเมื่อกี้เลย แล้วพอเดินไปคุยกับเทวดาอีกคน คนนี้ก็ขายแกนพลังงานอีกแล้ว ซื้อดิคะซื้อ บอกเลยค่ะว่าการเดินทางมาครั้งนี้โคตรคุ้มอ่ะ พอเช้ากิ๊บมาทุบบล็อกอีกนิดหน่อยก่อนจะเดินทางกลับ ปีนลงมาปุ๊บฝนก็ตกอีกแล้ว อย่างกับอยู่ประเทศไทยช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ เดินมานิดหน่อยก็มาเจอสถานีดวงดาวอีกแห่ง ทำไมก่อนหน้านี้เรามาแล้วไม่เจอก็ไม่รู้ แต่ก็พอดีเลยค่ะ กิ๊บใส่แกนพลังงานกะว่าจะลองวาร์ปกลับบ้าน แต่พอดูดีๆแล้วมันต้องใช้ห้าดาวต่อการวาร์ปหนึ่งครั้ง โอ้ my god บ้านมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ เอาเป็นว่ากิ๊บเดินกลับเอาดีกว่า ก่อนจะไปกิ๊บเห็นบล็อกแสงแสงและกิ๊บก็นึกอะไรขึ้นมาได้ค่ะ ไอ้บล็อกสีฟ้าเนี่ยมันมีแสงสว่างในตัวเอง ถ้ากิ๊บเอาไปแต่งบ้านเอาไปใช้เป็นหลอดไฟ หรือเอาไปติดตั้งเป็นเสาไฟฟ้า มันก็ดูน่าสนใจเนาะ กิ๊บก็เลยขุดกลับไปกะเอาไปใช้ในอนาคต แล้วพอเดินกลับมาถึงบ้านปุ๊บ ฝนก็หยุดทันที โอ้โห เหมือนมันกวนทีน่ะ เอาเป็นว่าเวลาที่เหลือกิ๊บมาปูพื้นชั้นสองจนเสร็จ จากนั้นก็มาทำกำแพงแบ่งโซนของชั้นหนึ่งวันที่สามสิบสองกิ๊บยืนย่างเนื้ออยู่สักพักหนึ่งแล้วกิ๊บก็นึกขึ้นได้ กิ๊บว่าจะไปตัดไม้แดงยำฉานี่หว่า กิ๊บลืมไปซะสนิทเลย ก็เลยต้องวิ่งตาลีตาเหลือกออกจากบ้านอีกครั้ง กิ๊บลองคลิกขวาตัดไม้ด้วยขวานเหล็ก แล้วไม้ที่กำลังตัดอยู่ก็แตกออกมาหลายชิ้นต่อหนึ่งครั้ง โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วกิ๊บเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมหลายๆคนถึงส่งข้อความจากดาวโลกมาให้กิ๊บครับอุปกรณ์จากแร่ไทเทเนียมเพราะนี่ขนาดเหล็กยังตัดได้ขนาดนี้ อุปกรณ์จากไทเทเนียมจะตัดได้ขนาดไหน เดี๋ยวกิ๊บใช้อุปกรณ์เหล็กพังแล้วกิ๊บจะใช้ไทเทเนียมยาวๆเลยค่ะ ตัดไม้จนพอแล้วกิ๊บก็วิ่งกลับบ้าน มาครับเตียงใหม่ที่สวยและดูดีกว่าเดิม ทดลองนอนดูแล้วโอเคอยู่นะคะ และใช่ค่ะเดี๋ยวชั้นสองกิ๊บจะทำเป็นห้องนอน ไหนๆเตียงก็พร้อมแล้วกิ๊บเลยมาลุยงานในส่วนของชั้นสองต่อ โดยเริ่มจากกำแพงฝั่งทางหน้าบ้าน ต่อเพลินๆยาวๆยันมืด โดยคนป่าปาหอกใส่เกือบตายกิ๊บก็เลยจำเป็นจะต้องมานอนก่อน พอตื่นมาปุ๊บก็มาลุยงานกันต่อ กิ๊บย้ายเตียงหันไปทางกำแพงฝั่งหน้าบ้านแทน จากนั้นก็เริ่มย้ายของบางส่วนเข้ามาไว้ในตัวบ้าน เอาบันไดลิงมาเป็นทางขึ้นชั้นสองแบบง่ายๆ แล้วก็มาคาบโต๊ะคาบเก้าอี้ เอามาวางริมหน้าต่างทำเป็นโต๊ะกินข้าว วันที่สามสิบสี่ทั้งวันกิ๊บหมดไปกับการย้ายของในกล่องนอกบ้าน เอามาไว้ในบ้าน ของมันเยอะมากๆ แล้วกิ๊บต้องการจะแยกประเภทให้เป็นระเบียบ ก็เลยใช้เวลาทั้งวันเลยค่ะอ้อกิ๊บติดกระจกด้านล่างแล้วก็ปรับแก้โซนครัวนิดหน่อยด้วยนะคะ ชั้นวางของเหนือเตาอาหารแน่นอนก็ต้องใส่แต่อาหารเท่านั้น วันที่สามสิบห้ากิ๊บก็มาลุยงานในส่วนของหลังคาชั้นสอง แล้วก็กำแพงส่วนที่เหลือ และในวันที่สามสิบหก เอ่อ มันเต้นอะไรอะเอาเป็นว่าตอนนี้โครงบ้านคร่าวๆของกิฟก็เกือบจะเสร็จแล้ว กิฟออกมาเก็บผักนิดหน่อยก่อนจะออกเดินทางต่อ กิฟเดินตรงเข้าป่า ตรงไปยังวิหารที่กิฟเคยเจอก่อนหน้านี้ ที่มาที่นี่ก็เพื่อจะเอารูปปั้นมาคืน พอดีมีคนจากดาวโลกส่งข้อความมาบอกว่าไอ้รูปปั้นตรงวิหารเนี้ยมันเป็นรูปปั้นเชิญบอส กิฟก็เลยต้องวิ่งเอามาคืนนะคะ แถมรู้สึกว่ารูปปั้นมันหน้าตาไม่เหมือนเดิมด้วย มันมีเพชรสีฟ้าๆนี่รู้ว่ามันจะเชิญบอสไม่ได้แล้วหรือเปล่านะ กิฟเดินเก็บผลไม้ไปเรื่อย แล้วกิฟก็มาจะเอกกับเสือ วิ่งหนีเสือไปเจอ หนอนทราย เหมือนสุภาษิตที่ว่าหนีเสือปะจระเข้เลย แต่อันนี้ไม่ใช่จระเข้แต่เป็นหนอนเนี่ยสิ กิฟก็เลยวิ่งกลับเข้าป่าอีกครั้ง คราวนี้ไม่เจอเสือแล้วค่ะ เดินมาสักพักก็มืดแล้ว กิฟก็เลยอาศัยจังหวะนี้ตามหาต้นไม้ที่มีผลึกเรืองแสง แต่ว่ามันมืดเกินมองอะไรไม่เห็นเลย กิฟก็เลยนอนให้เช้าดีกว่า จริงๆ น่าจะถือท็อตแล้วก็สว่างได้นะเนี่ย อย่างน้อยจะได้พอเดินในป่ามืดๆได้ แล้วเช้านี้พายุก็หายไปพร้อมกับหนอนทะเลทราย กิฟก็เลยวิ่งตรงมาขุดสถานีดวงดาว กะว่าจะเอาไป mark พิกัดใหม่ๆที่กิฟต้องการ กิฟขุดบล็อกไฟรอบๆสถานีดวงดาวมาด้วย กะว่าจะเอาไว้ใช้ตกแต่งบ้าน จากนั้นก็เดินเข้าป่ากะจะไปตามหาผลึกเรืองแสงต่อ เดินไปเดินมาก็จ้าเอ๋กับเสืออีกแล้ว แต่คราวนี้กิฟไม่หนีแล้วค่ะ พอลองตั้งใจสู้ดู มันก็ไม่ได้เอาชนะยากเลยนี่ หามาจนเริ่มเย็นยังไม่เจอผลึกสักอัน แล้วกิฟก็เดินมาเจอกับน้องลิง ไหนๆกิฟก็มีกล้วยเยอะกิฟก็เลยลองให้กล้วยน้องไปดู โอ้ ตัวนี้ทีเดียวติดเลยค่ะ จริงๆได้ยินมาว่าลิงมันจับยากนะเนี่ย สงสัยจะเป็นพรหมลิขิตอะค่ะ เดินต่อมาอีกไม่นานพระอาทิตย์ก็ตกดิน แล้วกิฟก็เจอต้นไม้เรืองแสง พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่ามันมีผลึกเรืองแสงอยู่ด้วย นี่แหละค่ะสิ่งที่กิฟตามหา ได้ของปุ๊บกิฟก็รีบนอน พอเช้ากิฟก็ตรงไปที่วิหารทันที แต่ก่อนจะไปถึงวิหารกิฟมาจ้าเอ๋กับน้องหมาซะก่อน แต่น้องหมาตัวเนี้ยมันตาสีเขียวอะข้อความจากดาวโลกบอกว่าตาสีเขียวจะจับไม่ได้ กิฟก็เลยต้องทำตัวเป็น stalker ค่อยๆยืนตามน้องหมาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ กะว่าจะรอจนกว่าตาน้องจะเปลี่ยนสี แต่รอนาน นานแบบนั้นมาก น้องก็ไม่เปลี่ยนสีตาสักที เอ๊ะชักไม่แน่ใจแล้วว่าน้องเปลี่ยนสีตาได้หรือเปล่า หรือว่าจะเขียวแล้วเขียวเลย ที่แน่ๆคือกิฟรอทั้งวันน่ะ เอาเป็นว่ากิฟยอมแพ้ กิฟไปรอแล้วอ่ะ ลาก่อนแล้วกันนะเจ้าหมาโง่ กิฟเดินเข้าป่ามาทั้งมืดๆ น่าจะเพราะหลงทางด้วยแหละ กว่าจะมาถึงวิหารก็ป่าไปสักพักเลย แถมดูสิคะเนี่ยอะไรเนี่ย มีต้นไม้ที่มีผลึกเรืองแสงอยู่ข้างๆวิหารด้วย กิฟนอนหนึ่งตื่น แล้วก็มาเก็บเจ้าผลึกเรืองแสงที่เป็นชิ้นส่วนหลักของป่าดงดิบ โอ้ยแล้วทำไมรอบวิหารคราวนี้มันมีพ่อหมอเยอะจังเลยเนี่ย เยอะไปพอไฟไหม้ป่าตายอีก แล้วก็ตายอีก กิฟทนไม่ไหวก็เลยต้องหยิบปืนหนอนทะเลทรายขึ้นมาใช้ โอ้โห งานหยาบเลยค่ะ ไฟไหม้ป่าแบบนี้ กิฟใช้ปืนยิงสู้กับเจ้าหมอผีป่าอีกสักพัก ก็สังเกตเห็นว่าผลึกเรืองแสงมันขึ้นอยู่บนต้นไม้สูงๆด้วย กิฟก็ว่าอยู่มองหาแต่เตี้ยๆตลอดทำไมถึงไม่เจอเลย ถ้าที่สูงมีแบบนี้ครั้งหน้าก็ต้องหาให้ดีกว่านี้แล้ว กิฟเดินกำผลึกเรืองแสงไปจิ้มๆใส่รูปปั้น คือใจลึกๆก็รู้นะคะว่ามันต้องเอาไปคราฟก่อน แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็แบบอยากลองอะอยากลองขอลองหน่อยนะ ในเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นกิฟก็ทำการว่ายน้ำกลับบ้าน แต่ว่ายมาสักพักกิฟก็ได้รู้ว่าไอ้เจ้าลิงของกิฟมันว่ายน้ำไม่เป็น อุ้ยกิฟเกือบขึ้นฝั่งไม่ทัน เกือบตายไปแล้วไหมล่ะซีซ่าทำไมไม่บอกแม่ล่ะคะว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย พอกลับเข้าบ้านปุ๊บ กิ๊บก็ให้น้องกินกล้วยเพิ่มเลือดทันที จากนั้นกิ๊บก็มาคาบนกหวีด เพื่อเอามาเป่า สั่งให้น้องอยู่บ้านเฉยๆ วันที่ สี่สิบ กิ๊บกลับเข้าป่าอีกครั้ง เพื่อมาตามหาชิ้นส่วนของป่าดงดิบ จากที่กลับไปดูสูตร craft มา มันต้องใช้หลายอันเลยล่ะค่ะ พอกิ๊บกลับมาที่ชิ้นส่วนที่อยู่บนต้นไม้สูงข้างๆวิหาร ดูเหมือนว่าเจ้าชิ้นส่วนนั้นจะโดนไฟเผาไปซะแล้ว ช่วยไม่ได้ค่ะ กิ๊บก็เลยรอจนมืด เพื่อเดินในป่าตามหาจุดที่มีแสงสว่าง ถึงมันจะอันตราย แต่มันก็เป็นวิธีหาที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะ กิ๊บหายันเช้า หาตั้งแต่ตอนอากาศดีๆ ยันพายุฝนเข้า สุดท้ายกิ๊บก็เจอแค่สี่อันเท่านั้นเอง เดินมาสักพักกิ๊บก็มาเจอนกกระจอกเทศออกไข่ โอ้โห มือมันคันยิกๆ งานนี้จะไม่หยิบได้ยังไงล่ะคะ กิ๊บเดินลุยทะเลทรายมา ไม่นานก็มาถึงหมู่บ้าน คือกิ๊บกะจะมาตั้งสถานีดวงดาวที่นี่ แต่ทว่ากิ๊บดันเอามาแต่เครื่อง ไม่ได้เอาสถานีดวงดาวมาด้วย ในเมื่ออะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง กิ๊บก็เลยเดินไปซื้ออานม้าจากพ่อค้า แล้วก็ทำการเปิดกล่องของอูฐ แล้วก็พยายามรีบเก็บของออกมาอย่างรวดเร็ว ตายปุ๊บก็เกิดใหม่ แล้วช่วงเวลาที่เกิดจะมีบาเรียคุ้มกันอยู่ เพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยอาศัยจังหวะนี้ เปิดต่อเลยค่ะ ตายไปสามรอบ เสียไปสามดาว ได้เต็นท์มาสองอันกับรองเท้าเหล็กอีกหนึ่ง ก็ถือว่าคุ้มเลยมั้ง จากนั้นกิ๊บก็เอาเครื่องมาวาง เพื่อใช้เป็นจุด mark พิกัดของหมู่บ้าน พอเช้ากิ๊บพยายามที่จะกลับบ้าน แต่ก็ถูกขวางไว้ด้วยพายุทะเลทราย จะให้รอจนพายุสงบก็ดูจะเสียเวลาเกินไป กิ๊บก็เลยวิ่งฝ่ามันไปนี่แหละ กิ๊บหยิบอานม้าลองไปกดกดใส่นกกระจอกเทศ ตอนแรกกิ๊บนึกว่าจะใช้ขี่กลับบ้านได้ซะอีก กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่กิ๊บอย่างเซ็งเลยค่ะ สงสัยต้องให้อาหารอะไรก่อนหรือเปล่านะ ในเมื่อไม่มีอะไรแล้วกิ๊บก็เดินตรงยาวกลับบ้านเลยค่ะ กิ๊บว่ากิ๊บมาหาความสุขจากการทำบ้านต่อดีกว่า วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม อาจเป็นเพราะตากฝนมาหลายวันกิ๊บก็เลยเป็นไข้ ก็เลยมาทำงานเบาๆอยู่แถวๆบ้าน กิ๊บทำการรื้อท็อตที่รั้วออก แล้วมาเปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้าแทน เอาจริงๆนะ กิ๊บว่าถ้าเป็นหลอดไฟสีเหลืองน่าจะสวยกว่า แต่ว่ากิ๊บไม่มีปัญญาไปหามาเนี่ยสิ ถ้ากิ๊บทำอะไรแปลกๆไปบ้างไม่ใช่อะไรนะคะ คือกิ๊บก็ทำเท่าที่ของจะมีนี่แหละ แล้วกว่าจะปรับแต่งเสร็จก็เย็นซะแล้วค่ะ ดูรวมๆก็ไม่แย่เนาะ ดีกว่าท็อตเยอะเลย ไหนๆทำรั้วบ้านเสร็จแล้วก็ขอเสริมด้วยพื้นซะหน่อยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยกิ๊บก็เลยมาทำพื้นทางเดินต่อในตอนเช้า กิ๊บค่อยๆทำทางเดินยาวมาถึงตรงน้ำ กะว่าจะให้จุดนี้เป็นท่าน้ำนะคะ จากนั้นกิ๊บก็ลองวางเรือ เอ่อ แต่เรือหน้าตาแปลกๆนะเนี่ย อันนี้ อันนี้คืออะไรอะทำไมเรือมันเป็นอย่างเงี้ย เอ๊ะ กิ๊บจำได้ว่าเรือก่อนหน้านี้มันไม่ได้หน้าตาแบบนี้นี่นา จากนั้นกิ๊บก็มาต่อกำแพงเสริมแถวๆแปลงผัก แล้วก็เอาไม้สแลบมาวางเป็นเขตของแปลงผักแบบง่ายๆ น้ำมันจะซึมดินได้สี่ช่อง เพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยทำเป็นแปลงขนาดสี่คูณสี่นะคะ ปูพื้นเพื่อแบ่งโซน จะได้ปลูกแปลงต่างระดับได้แบบเก๋ๆและดูเป็นระเบียบวันที่ สี่สิบห้า วันนี้ได้เวลามาเทน้ำ แล้วก็มาลงมือพรวนดิน ใช้ที่พรวนดินหินอย่างนานเลยค่ะ กิ๊บก็เลยไปเปลี่ยนเป็นที่พรวนดินไทเทเนียม จากนั้นก็ลงเมล็ดข้าวที่แปลงผักชั้นบนสามแปลง ส่วนแปลงข้างล่างก็ปลูกผักแต่ละชนิดแตกต่างกันไป วันที่ สี่สิบหก วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย กิ๊บยืนมองกำแพงที่ยังว่างเปล่าของชั้นสองแล้วก็รู้สึกเซ็ง คือที่ยังไม่ได้ทำต่อให้เสร็จเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะคะบล็อกขาวที่วิหารลอยฟ้ามันหมดแล้ว ถึงแม้จะไม่อยากแต่กิ๊บก็ต้องกลับไปขุดอีกรอบ คราวนี้กิ๊บลองเดินทางด้วยการนั่งเรือ เอ่อ จะเรียกว่านั่งเรือได้ไหมเนี่ย นั่งเรือมาสักพักกิ๊บก็มาเจอน้ำที่มีพลังงานความมืดปกคลุมอยู่ งงมากว่ามันคืออะไร ลองเอาเรือไปชนชนทับทับเหยียบเหยียบแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ผู้ชมจากดาวโลก ใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ส่งมาให้กิ๊บได้นะคะ กิ๊บนั่งเรือทิพย์ต่อมาเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกตะแหม่งตะแหม่ง เพราะว่านั่งมานานขนาดนี้แต่ยังไม่เจอเกาะลอยฟ้าเลย กิ๊บก็เลยเข้าฝั่งเปลี่ยนจากการนั่งเรือเป็นเดินเอาเองดีกว่า สักพักกิ๊บก็เจอสถานีดวงดาวที่ซ่อนอยู่กลางป่าหยำฉาแดง ตำแหน่งนี้มันไม่ได้จริงๆค่ะ กิ๊บก็เลยรื้อเครื่องออก แล้วก็ขุดบล็อกแสงไปด้วย แล้วกิ๊บก็เดินหลงอยู่ในป่าสักพักกว่าจะออกมาถึงเกาะลอยฟ้าก็มืดซะแล้ว กิ๊บรีบไต่น้ำปีนขึ้นไป พอมาถึงด้านบนก็ต้องช็อก เพราะว่าที่นี่กิ๊บขุดไปหมดแล้วนี่หว่า พอมาย้อนนึกดูดีๆแล้ว เกาะลอยฟ้าที่กิ๊บเจอวิหารเทพหลายๆอัน มันมาทางนี้จริงๆหรอ ไม่แน่กิ๊บอาจจะเดินผิดทิศตั้งแต่แรก กิ๊บก็เลยปีนน้ำลงมา เพื่อไม่ให้เสียเวลากิ๊บกะจะเดินฝ่าความมืดกลับบ้าน แต่โอ้ my god ถ้าจะเยอะขนาดนี้กิ๊บนอนก็ได้ ตื่นมาปุ๊บกิ๊บก็รีบตรงกลับบ้านเอาของไปเก็บ แล้วก็ออกเดินทางต่อทันที คราวนี้กิ๊บเดินมาอีกทิศหนึ่งแล้วก็อย่างที่กิ๊บคิดค่ะ เกาะลอยฟ้าที่มีวิหารอยู่หลาย ๆ แห่ง มันอยู่ทิศทางนี้ต่างหากล่ะ ไหนๆก็มาแล้วกิ๊บแวะขุดสถานีดวงดาว ขุดบล็อกไฟสีฟ้า แล้วก็แวะตีปลาในบ่อ จากนั้นก็มาไต่น้ำปีนขึ้นไป และในที่สุดกิ๊บก็มาถูกทางจนได้ กิ๊บเอากระสวยและคอนโซลของสถานีดวงดาวมาวาง ตั้งค่าจดจำพิกัดแล้วก็ใส่แกนพลังงานเข้าไป คราวนี้กิ๊บก็สามารถวาร์ปจากที่บ้านมาที่นี่ได้อย่างง่ายๆแล้ว จากนั้นกิ๊บก็มาทำการขุดวิหารค่ะ พอได้มาเท่าที่ต้องการแล้วกิ๊บก็มานอนให้เช้า จากนั้นก็มาขึ้นยานของสถานีดวงดาว เพื่อทดลองวาร์ปกลับบ้านเป็นครั้งแรก ซึ่งบอกเลยค่ะว่ามันสะดวกมากๆ แต่ก็ต้องจ่ายห้าดาวต่อการเดินทางหนึ่งครั้งอะนะ แล้วกิ๊บก็รีบเอาของที่ได้มา ไปวางแต่งขอบของชั้นสอง แน่นอนว่าหลังคาที่ดูไม่สมบูรณ์กิ๊บก็จัดแต่งให้เรียบร้อย อืม พอดูแบบนี้แล้วบ้านมันดูหนักซ้ายยังไงก็ไม่รู้อะก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะคะ แต่มันน่าจะแต่งได้ดีกว่านี้ จากนั้นกิ๊บก็ปีนขึ้นมาบนหลังคาเพื่อเก็บงานเพิ่มอีก และสุดท้ายก็ลงไปที่ห้องนอนเพื่อติดตั้งกระจก วันที่ สี่สิบเก้า กิ๊บยืนจดๆจ้องๆอยู่หน้าบ้าน พลางคิดว่าจะทำบ่อน้ำ บึงน้ำ หรือว่าจะทำสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้านดี หลังจากไต่ตองอยู่สักพักกิ๊บก็ตัดสินใจว่าจะทำสระว่ายน้ำดีกว่า จริงๆ บึงน้ำกิ๊บก็อยากทำนะ แต่ไปทำส่วนอื่นก็น่าจะได้แหละ เช่นแถวๆคอกสัตว์อะไรเงี้ย พอคิดได้ดังนั้นแล้วกิ๊บก็เริ่มทำการขุดสระเลยค่ะใช้ที่ขุดไทเทเนียมขุดแป๊บเดียวก็เสร็จ จากนั้นกิ๊บก็มาวางหินสวยๆเอาไว้เป็นกำแพงสระ ในส่วนของพื้นข้างขอบสระกิ๊บก็วางเป็นบล็อกของวิหารเทพเจ้า พื้นสระเองกิ๊บก็วางบล็อกจากวิหารเทพเจ้าเหมือนกัน โดยตัวสระนี้กิ๊บทำแบบไม่ใหญ่มากนะ กะว่าเล็กๆ ตะมูตะมีก็พอ ได้ตัวสระเสร็จแล้วกิ๊บก็วางดินเพื่อเตรียมจะเทน้ำ แต่ตอนนี้หิวไม่ไหวแล้ว กิ๊บเดินเข้าบ้านกะว่าจะเผาเนื้อกิน แต่ว่าทั้งที่อยู่ในบ้านแท้ๆ กลับจุดไฟไม่ติดเฉยเลย ได้ไงอะแล้วแบบนี้กิ๊บจะทำอาหารกินยังไงเนี่ย ทั้งที่อยากจะทำอาหารดีๆกิน แต่ก็ไม่ได้กิน สุดท้ายกิ๊บก็ต้องกลับมากินเนื้อบูดอีกรอบ พอมีอะไรรองท้องแล้วกิ๊บก็กลับมาทำน้ำ infinity แล้วกิ๊บก็มาขุดดินในสระออก ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงคะสระว่ายน้ำเล็กๆของกิ๊บ ขอเสริมอีกนิด เอาบล็อกแสงสีฟ้ามาแปะด้านล่างเพิ่มความสว่างให้ใต้สระหน่อยดีกว่า แล้วพอวันที่ ห้าสิบ กิ๊บยืนพินิจพิเคราะห์พิจารณา รู้สึกบ้านมันขาดอะไรไปอย่าง ไม่สิ หลายอย่างเลยแหละ กิ๊บลองทำรั้วจากไม้ขาว แล้วก็ลองเอามาวางเป็นระเบียงชั้นสอง ปรากฏว่ามันดูดีมาก แต่พอลองเอารั้วที่เหลือมาวางหน้าบ้านกลับไม่ได้ดูดีแบบข้างบน กิ๊บก็เลยลองไปทำรั้วไม้ขาวอีกแบบ ปรากฏว่ามันดูเหมาะมากๆเลยค่ะ กิ๊บก็เลยเอาดอกไม้มาวางปัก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 ดู เฮ้ย สวยอะกิ๊บว่ากิ๊บรู้ละ ปัญหาตอนนี้ก็คือมีหลาย ๆ อย่างที่กิ๊บไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงก็เลยไม่กล้า craft เอาไว้ ถ้าแบบนี้มันก็อาจจะปิดกั้นจินตนาการของกิ๊บเพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยตัดสินใจว่าจะลอง craft หลาย ๆ อย่างอย่างละชิ้นสองชิ้น เอามาวางลองดูเผื่อจะได้ไอเดียในการเอาไปตกแต่งอะไร ซึ่งกิ๊บคิดถูกนะ พอเราเอาของมาวางแบบนี้ดูแล้ว กิ๊บมีไอเดียผุดขึ้นมาเต็มหัวไปหมดเลยเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาของวันที่ ห้าสิบ แล้วนะคะ เดี๋ยว part หน้าจะเป็นเรื่องราวการผจญภัยตั้งแต่วันที่ ห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ เจ็ดสิบห้า โดยตอนนี้กิ๊บมีไอเดียอยู่เต็มหัวเลย กิ๊บว่าจะทำคอกสัตว์ทั้งไก่ทั้งวัวทั้งแกะไหนจะบ่อปลาอีก แถมกิ๊บว่าจะต้องขุดเหมืองเพื่อไปตามหาเหล็ก เอามาทำเป็นโคมไฟติดบ้าน ตอนนี้ดูดิ บ้านกิ๊บอย่างมืดเลย เอาเป็นว่าสำหรับการผจญภัย หนึ่งร้อย วัน Mini World CREATA คลิปนี้กิ๊บก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีไอเดีย ใครมีข้อมูลอะไร อยากจะบอกกิ๊บสามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ กิ๊บกำลังรออ่านข้อความของผู้คนในดาวโลกอยู่นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่น Mini World CREATA กิ๊บก็แปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กิ๊บด้วยนะคะ แล้วเจอกับ Mini World CREATA ได้ในสัปดาห์หน้า ตอนนี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาแล้วมาแล้วสติกเกอร์ลาย Gibpuri ลายใหม่ สามารถซื้อได้แล้วที่ LINE Store เป็นสติกเกอร์รูปแบบเติมคำ อย่าให้พูดคำว่าอะไร พิมพ์เลย ลายเก่าๆก็ยังมีขายอยู่นะคะ อย่าลืมสะสมกันให้ครบนะ